คนเริ่มพูดก่อนคือเชียร์แต่ว่ามันเป็นการชวนคุยนะคะมันเป็นการชวนคุยว่าเอ้ยเรามาดูกันหน่อยไหมว่าตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างค่ะคือมันเหมือนความสัมพันธ์เนี่ย มันดำเนินมาเรื่อยๆมาตลอดบางข้อเราไม่ได้คุยกันแล้วมันเก็บไว้กับเราทั้งคู่อะค่ะมันเลยเกิดคำว่าเอ้ยจากคำว่าไม่เป็นไรอะจริงๆแล้วมันเป็นอะไรนี่หว่าอะไร จริงๆต้องการจะคุยเพื่อที่จะเหมือนมองหาวิธีการปรับ ในการแก้ปัญหาค่ะใช่
อ๋อไม่ได้คุยเพื่อที่จะยุติ
ไม่ใช่เรื่องของการคุยเพื่อจะยุติค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันกลายเป็น เราเลือกคำตอบเรื่องที่จะยุติกัน เชียร์เสียดายอยู่แล้วแหละความสัมพันธ์ที่เราตั้งใจเดินมามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราก็มองว่าอยากให้มันไปนานๆนะคะแต่ว่าถามว่าเสียใจไหมก็คงไม่ใช้คำว่าเสียใจแล้วกันเพราะว่ายังไงวันนี้เราก็ยังรักเขาอยู่ดีเขาก็ยังรักและหวังดีกับเราอยู่ดีแต่แค่ว่ามันเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเองนี่เป็นร้านของเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยค่ะ Black Horse นะคะมา enjoy ได้อาหารเยอะแยะที่ไอคอนสยามนะคะเผื่อแบบว่าเขาดาวไม่รู้จะไปไหนอะไรแบบนี้นะคะฝาก Black Horse in the Castle by James Boulangerie ไว้ด้วยนะคะชั้น 7 นะคะบรรยากาศริมน้ำสวยๆดนตรีเพราะๆศิลปินดังมากมายอาหารอร่อยเพียบมาเลย
งานเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อ๋อ
ตัดสินใจยังไง
<laughs> จริงจังแล้วนะโอเคก็ตัดสินใจโดยการคุยกันค่ะตกลงร่วมกันนะคะคือจริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นการคุยกันครั้งแรกเลยด้วยซ้ำถึงแบบเรื่องความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่อะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าคือจริงๆแล้วขออนุญาตแก้ข่าวนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ที่มีข่าวระหองระแหงอันนั้นไม่มีอะไรนะคะอันนั้นคือจริงๆจริงๆความสัมพันธ์ดีมาโดยตลอดค่ะ ตอนคู่รักมาเท่นะ ไม่ใช่คู่เราแต่ว่าถามว่าจริงๆแล้วเป็นประเด็นที่บอกว่า unfollow อันนั้นไหมคือจริงๆต้องบอกว่าคือตัวส่วนตัวเชียร์เนี่ยเชียร์อาจจะไม่ใช่คนที่เขาเรียกว่า commit status ทางการ follow กันอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ follow เขาทาง Instagram แต่แรกอยู่แล้วแต่จริงๆเรา connect ทาง Facebook ทางอื่นอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันไม่รู้ไปเป็นประเด็นว่าเรา unfollow ได้ยังไงแต่ต้องบอกว่าจริงๆตอนนั้นมันไม่ได้มีอะไรนะคะความสัมพันธ์ยังดีมาก
ไม่งั้นพี่ถามใน part ของเชียร์มันเริ่มอะไรเกิดขึ้นถึงต้องยุติความสัมพันธ์
ๆ คือเชียร์ว่ามันถึงจุดหนึ่งที่ เหมือนคล้ายๆคนเราต้องตรวจสุขภาพอะว่าเราคิดว่าเรายังแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องตรวจสุขภาพว่าเอ้ยจริงๆข้างในเราโอเคไหมอย่างเงี้ยค่ะเช่นกันคือวันนี้เชียร์รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มันเดินทางมาแบบ4 ปีกว่าเกือบ5 ปีนะคะ มันจะต้องไป อีก step หนึ่งละทีเนี้ยมันก็ต้องตรวจสุขภาพของความสัมพันธ์นี้เช่นกันว่าเอ้ยเรายังโอเคกันอยู่หรือเปล่าเราโอเคกันจริงๆไหมอะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆ
จริง
คนเริ่มพูดก่อนคือเชียร์แต่ว่ามันเป็นการชวนคุยนะคะมันเป็นการชวนคุยว่าเอ้ยเรามาดูกันหน่อยไหมว่าตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้
ได้ต่อเวลาให้กันไหม
ในระหว่าง
อะไรนะคะ
ได้ต่อเวลาให้กันไหมคะหลังจากคุยหรือว่ามัน ชึบวันนั้นเลย
คือจริงๆแล้วมันเชื่อมตั้งแต่วันนั้นเลยคือแต่ว่ามันเป็นการตกลงร่วมกันนะคะต้องใช้คำว่าเราคุยแล้วเราตัดสินใจร่วมกัน
อ่ะแล้วเขาเข้าใจเหรอว่ามันชื่อทีเดียวเลย
คือมันเป็นการตกลงร่วมกันเลยอะค่ะว่าเราจะยังไงกันต่อดีแบบนี้แล้วเราก็โอเคคือมันคำตอบที่เราไฟเอาทั้งคู่มันคือการ step back เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมคือมันเหมือนความสัมพันธ์เนี่ย มันดำเนินมาเรื่อยๆมาตลอด บางข้อเราไม่ได้คุยกันแล้วมันเก็บไว้กับเราทั้งคู่อะค่ะมันเลยเกิดคำว่าเอ้ยจากคำว่าไม่เป็นไรอะจริงๆแล้วมันเป็นอะไรนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือเรียกว่าเป้าหมายชีวิตมันไม่ตรงกันหรอคะเชียร์ในอนาคต
มันก็ไม่ได้เชิงนะคะเพราะว่าคือจริงๆ เป้าหมายที่เชียร์บอกเนี่ยคือเราเคยมองชีวิตคู่ด้วยกันอยู่แล้วแต่แค่ว่าวันนี้พอความสัมพันธ์ที่มันเดินมาเนี่ย มันเหมือนพอเรามองย้อนกลับไป บางจุดเนี่ยพอมันไม่ได้ผ่านการพูดออกไปอะแล้วมันเก็บไว้อะเหมือนรู้ตัวอีกทีอะความสัมพันธ์มันลดลงวันนี้คือเหมือนเชียร์รักเขาไปแล้วอะแล้วก็ ยังไงเขาก็เป็นคนที่เชียร์รักอยู่ดีแต่แค่ว่ามันไม่ได้เป็นในรูปแบบที่เราเดินกันมาแค่นั้นเอง
ย้อนกลับไปวันที่จะเริ่มคุยกับพี่เชียร์มันยากไหมเพราะเราก็ดูมี
ยากมากค่ะยากมากยากมากสำหรับเชียร์ยากมาก ยากมากเลย
แล้วตอนนั้นที่มันคุยมันต้องเขาเรียกต้องตั้งธงไว้ว่ายังไงว่าฉันต้องคุยแล้วเพื่ออะไรถึงจะต้องก้าวต่อไป
อะไรที่
จริงๆคุยจริงๆต้องการจะคุยเพื่อที่จะเหมือนมองหาวิธีการปรับ ในการแก้ปัญหาค่ะใช่
อ๋อไม่ได้คุยเพื่อที่จะยุติ
ไม่ใช่เรื่องของการคุยเพื่อจะยุติค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันกลายเป็น เราเลือกคำตอบเรื่องที่จะยุติกัน
อย่างวันนั้นดูแข็งแรงมากเชียร์มันมีโหมดความเสียใจไหมเรานึกภาพไม่ออกตอนที่พี่เชียร์
อืม
ผู้หญิงคนนี้ร้องไห้เป็นไหม
เล่ามา เออ
โอ้ย
เป็นไหม
คือจริงๆแล้วถามว่าเชียร์ เสียดายอยู่แล้วแหละความสัมพันธ์ที่เราตั้งใจเดินมามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราก็มองว่าอยากให้มันไปนานๆนะคะแต่ว่าถามว่าเสียใจไหมก็คงไม่ใช้คำว่าเสียใจแล้วกันเพราะว่ายังไงวันนี้เราก็ยังรักเขาอยู่ดีเขาก็ยังรักและหวังดีกับเราอยู่ดีแต่แค่ว่ามันเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเอง
แสดงว่าการที่เราเหมือนเดิมแล้วมันจะมีวันกลับมา มองเป้าหมายเดียวกันใหม่ไหม
ถ้าพูดตรงๆอันนั้นมันตอบไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าเหมือนถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่เชียร์เคยมีโอกาสพูดถึงเฮ้ยเรามองชีวิตคู่ไหมเรามองนะแต่เชียร์ก็จะเคยห้อยท้ายไว้ด้วยซ้ำว่ามองก็จริงแต่ว่าอะไรไม่แน่นอนหรืออะไรมันจะเปลี่ยนแปลงก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตอย่างเงี้ยค่ะณวันนี้ก็เช่นกันคือ มันอาจจะชัดเจนว่าเราเลือกที่จะเป็นเพื่อนกันจริง
แต่เรียกว่าเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะเชียร์ไม่ได้มีใครไม่ได้มีคือถามไม่ได้มีใดๆ
ๆค่ะ ไม่ได้มี ใช่
นั้นเลย
ใช่ใช่ค่ะแต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นคือวันนี้มันชัดเจนแหละว่าเรายุติความสัมพันธ์ในการเป็นแฟนกันเชียร์เชื่อว่าเราทั้งคู่ต่างแข็งแรงกันอยู่แล้วแหละเราก็แค่เหมือนเก็บเป็นเส้นทางดีๆที่เราเดินทางกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันไม่ได้หายไปอะไรเงี้ย
ไม่งั้นต่อไปอนาคต
อืม
ความรักกับคำว่าคู่ชีวิตของเชียร์วางเป้าหมายยังไงบ้าง
อืม ก็ ตอนนี้ก็คงจะอยู่กับตัวเองก่อนละกัน <laughs> อยู่กับตัวเองก่อนทำงานในสิ่งที่มี และเชียร์เชื่อว่าเขาก็คงจะมีเป้าหมายที่ดีกับชีวิตเขาเหมือนกัน เพราะว่ายังไง เราก็อยู่ในช่วงแบบวัยที่ยุ่งกันทั้งคู่นั่นแหละค่ะ คือส่วนตัวเชียร์ในธุรกิจเองหรือในแบบสิ่งที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีธงที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ละอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะต้อง ช่วงนี้ก็ดูแลเรื่องงานดูแลตัวเอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะครับ